ร้านส้มตำจำเป็นต้องวิวติดทะเลขนาดนี้เลยไหมเนี่ยวันนี้จะพาไปกินส้มตำที่วิวดีมากติดทะเลแถมอาหารยังให้เยอะจานใหญ่รสชาติก็คือแซ่บถึงใจสุดๆ
เดี๋ยว แถม วันนี้
เราอยู่กันที่ร้านตำปากเปิดสาขาหาดวอนนภาบางแสนคือร้านเขาบรรยากาศดีมากมีโต๊ะให้เลือกนั่งเยอะสุดๆแถมยังติดทะเลนั่งรับลมชิวๆไปเลยค่ะและแต่ละเมนูของร้านนี้นะคืออลังการเวอร์เริ่มกันที่จานนี้ก่อนเลยตำถาดเจ้าสมุทรไม่เถียงเลยจ้าเพราะเครื่องนางยกมาทั้งมหาสมุทรจริงๆทะเลสดๆกินคู่กับส้มตำแซ่บๆพี่แบงก์ก็ลองสั่งเกาเหลาหอยอันนี้มาด้วยไม่แน่ใจว่าน้องคือหอยอะไรนะคะใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะว่าใครจะเป็นสายยำหรือสายตำนะคะ
แก แถม และ มา ไม่ ทัน และ ไม่ ไม่
มาร้านนี้ได้หมดยำแซลมอนดิคือมันน่า
ดู
eat อะรสชาติก็คือแซ่บรักทะเลดองเจอปูไข่ดองร้านนี้เข้าไปจะต้องกรี๊ดไข่น้องเยอะมากใช้มือบีบนิดเดียวไข่ก็คือปริ้นออกมาเลยค่ะน้ำดองข้าวเนื้อดีกินคู่กับข้าวกับสาหร่ายที่เขามีมาให้นะคะ
มิด คือ ใช้ ค่ะ
คือฟินทุกคนฉัน love เซตนี้มากชื่อเมนูว่าตำขาหมู
ชื่อ จะเป็น
ขาหมูทอดชิ้นโตๆเสิร์ฟมาคู่กับส้มตำขาหมูเขาทอดมาได้ดีมากหนังกรอบเนื้อนุ่มในส่วนของส้มตำนั้นจะเป็นตำไทยนะคะ
คำ ใน
ไม่เคยคิดเลยว่าขาหมูกับส้มตำมากินคู่กันแล้วจะอร่อยขนาดนี้เมนูที่เป็นกับข้าวเขาก็มีนะคะอันนี้จะเป็นมะพร้าวทะเลที่เสิร์ฟมาในห่อหมกพี่แบงก์ก็สั่งเซตขนมจีนมาด้วยทุกคนทายมาว่าเป็นขนมจีนน้ำยาอะไรทายมาเร็วติ๊กตอกติ๊กตอกน้ำยาก็คือเข้มข้นแล้วก็มีเนื้อปูก้อนมาให้ด้วยเขาให้ขนมจีนมาเยอะเลยอะกินได้หลายคนสำหรับอันนี้คงจะเรียกว่าจิ้มจุ่มเฉยๆไม่ได้เรียกว่าจิ้มจุ่มเนื้อสัตว์ก็คือมีมาให้สารพัดหมูสไลด์เต้าหู้ไข่ปูอัดสามชั้นกุ้งแล้วก็หมึกไก่ไข่ลาวาด้วยก็ผักที่ยกมาทั้งสวนน้ำซุปคือดีมากเปิดฝาออกมาหม้อคือหอมสุดๆทำการใส่ของสารพัดกุ๊กกิ๊กลงไป
ไม่ เมนู อย่าง และ อ่ะ ไทย ตัว แล้ว สำหรับ ต้อง เนื้อ ผัด มี และ และ ทำ ผัก
และเนื้อสัตว์นิดหน่อยตามที่กระเพาะปรารถนาท้ายด้วยการตีไก่ไข่ลาวาแล้วก็เทลงไปฝาแล้วก็นั่งคุยรอกันนิดหน่อยก็อร่อยได้แล้วเออฉันถูกใจจิ้มจุ่มร้านนี้มากเนื้อสัตว์ดีน้ำซุปนัวให้ลมทะเลพัดไปเย็นๆแล้วก็ซดน้ำซุปร้อนๆที่ชอบกินอะไรแซ่บๆนะคะ
ปิด ปิด ก็ คือ นั่ง ใครที่
อยากให้ไปร้านนี้เลยเพราะว่าบรรยากาศเขาก็ดีมากด้วยกดติดตามกดไลค์กด
ฝาก
save กดแชร์แท็กชวน the gang แล้วตามไปได้เลยใต้คอมเมนต์
พิกัด